สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ kevin TH นะครับผมเป็น VTuber ใหม่นะครับผมและอาจจะพูดแบบ ไม่ค่อยได้ถูกนะเพราะว่าผมหลุด <laughs> ครั้งแรกที่ผมได้พูดแบบเป็นการแนะนำตัวแบบ เป็นทางการเป็นครั้งแรกเนาะ อาจจะแบบมีการเขินอายบ้างเล็กน้อยก็ขออภัยด้วยครับผม ผมมีชื่อว่าเควินอายุ 20 ครับผม ส่วนสูงก็ส่วนข้อมูลหลายๆข้อมูลก็ผมเขียนไว้ใน ข้อมูล การแนะนำตัวคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วที่ผมทำเอาไว้อันนี้เป็นคลิปแยกสำหรับผม เผื่อแบบใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมผมก็สามารถตอบได้ เช่นชอบอะไรอะไรยังไงเงี้ย เหตุผลที่ผมชอบมะเขือเทศเพราะว่า ผม กินได้แต่มะเขือเทศเป็นแวมไพร์ที่กินได้แค่มะเขือเทศเป็นแวมไพร์สายมังสวิรัติ คือ เป็นแวมไพร์ที่กิน เนื้อไม่ได้ครับผมกินเลือดไม่ได้ นั่นแหละเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงชอบ มะเขือเทศมาก เนี่ย แต่ก็นะ แล้วก็ผม ชอบเล่นเกมอย่างที่ผมก็เคยบอกเนาะหลายๆเกมจริงๆไม่มีแค่เกมนั้นเกมเดียวนะผมก็เล่นหลายเกมมีเกมมือถือบ้างอะไรบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไลฟ์เพราะว่า อย่างที่ผมจะบอกไว้ล่วงหน้าก็คือโทรศัพท์ผมไม่ได้แหม แรงพอแล้วก็อินเทอร์เน็ตไม่ใช่แบบ เวอร์วังด้วยแล้วก็ทำไมเหตุผลที่ผม เลือกที่จะไปไลฟ์สดช่วง 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนหรือมากกว่าเที่ยงคืนนั้นเป็นเพราะว่าผมใช้เน็ตที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเล็กน้อยสำหรับตอนนี้ ค่ายไม่ต้องบอกเนาะว่ามันเป็นค่ายอะไรหลายคนอาจจะพบปัญหาแล้วตอนนี้ ช่วงแบบประมาณ 4 ทุ่มขึ้นเนี่ยคือเน็ตมันจะแรงมาก แรงถึงขั้นว่าผมโหลดอะไรก็แบบชิวๆละ ก็เลยแบบสามารถ stream ได้แบบลื่นๆแต่ว่าจะมีปัญหาแค่ว่าเวลาเล่นเกมในมือถือถ้าจะอัดคลิปเนี่ย คือ ผมจะไม่สามารถ ผมจะไม่ได้โผล่ออกมาจากผมจะไม่โผล่มาคุยกับหน้าทุกคนแค่นั้นแหละ แล้วก็ <laughs> ลืม ผมก็มีนิสัยที่แบบตายตัวมากนะผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้ลืม อาจจะแบบ พูดอะไรบางทีผมพูด เขาเรียกว่าไงอ่ะ มีเสียงนกขึ้นต่อขออภัยด้วย มันอยู่กลางทุ่งหญ้าตามน้ำพาไปบลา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 คุณพัน ผมก็แบบโอ้ บางทีก็ไม่ได้ว่าขนาดที่ว่าจะมาไลฟ์ทุกวันอาจจะมีบางคราวนะผมที่แบบจะมาหาไปสักระยะนึง เนื่องจากว่าผมอาจจะมีติดธุระหรือไม่ก็ติดภารกิจบางอย่างซึ่งค่อนข้างที่จะ เป็นอะไรที่แบบไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันเป็นปัญหาอะไรแต่ซึ่งก็บอกแค่ว่าอาจจะมีช่วงนึงที่ผมอาจจะหายไปสักระยะนึง ผมก็จะแบบอันนี้เป็นการรายงานตัวผมไว้ก่อน ส่วนผมจะอยู่ไลฟ์ถึงช่วงไหนก็จะไลฟ์พยายามจะไลฟ์ทุกวันครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็สามารถติดตามแฟนเพจได้ครับผมเควินผู้มากับประเทศ ทำไมมีคนหากับชื่อเพจผมมากเลยไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นชื่อที่แบบผมรักมากที่สุดอะ ผมตั้งด้วยแบบ ความ genius IQ 100% หรือเปล่าก็ไม่รู้นะช่างมันเถอะ ก็ นะครับ บาย ผม <laughs> เขินเอง <laughs> ผมเขินตัวเองอ่ะไม่ใช่อะไร โอเคถือว่าถ้าเกิดว่าใครแบบอยากรู้จักผมมากขึ้นนะครับผมสามารถ มาคุยกับผมได้ส่วนตัวได้เลยแล้วก็ผมเป็นคนที่แบบ อาจจะมีคำพูดหยาบคายไปหลุดไปบ้างเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะ entertain กับเกมค่อนข้างจะสูงนิดนึง ไม่นิดแล้วแหละน่าจะเห็นอยู่หลายแล้วแหละถ้าเกิดใครไปย้อนดูนะ ก็อาจจะแบบ เอ้ยทำไมเป็นคนปากแต่อย่างนี้ผมเป็นคน ปากไวครับ <laughs> ผมเป็นคนปากไว อะไรแล้วก็ ไม่มีอะไรบ๊ายบาย